เราจะมารีแอคการแสดงอีกหนึ่งชุดนะ เป็นการแสดงสร้างสรรค์ในระดับมัธยมศึกษาที่มีชื่อชุดว่าเสียงตุ้มนะครับ ซึ่งโพสต์ไว้โดยช่องคีตะอีสานนะครับ เป็นนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์โดยโรงเรียนเลิงนกทานะครับ ไปชมกันแบบหัวโล่งๆ ให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบายทั้งนี้อาจจะมีการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ในระหว่างชมการแสดงไปดูกันเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ อืม ตีกลอง ซิงค์ใช่ไหมซิงค์ เวทีเดียวกันเลยนี่ ใจเย็นๆนะ คอมเมนต์มาเยอะ ใจเย็นๆนะ
โอ้
เออ
เด
เออ
นใส่เรื่องเรื่
แต่เพลงเบา
องนี่นะ
ๆ ฉันเร่งจะสุดแล้วเนี่ย
โอ้นอมือนี้แม่นวันเลิศลำสุภเลิกงามด
เออ ดนตีรีเขามีความเป็น
เป็นวันสีมงคล
พื้นเมืองพื้นใจ
ที่ได้ไขแถลงบัน
ดนตรีคือดี โอ้ ผู้ชาย โอ้ มาแล้วสายป่าค่ะ
แม่นวางกาถึงเมืองอีสานคำที่ไทยเฮามีได้อยู
เอ อ เออฟ้อนงามเออ เสื้อผ้าสวยแหมโทนเดียวกับโชว์เมื่อกี้เหรอ
่ประชาพี่น้องกะสุขยิ่งเกินสิ่งใด
เฮ้ยลายฟ้อนผู้ชายทีมนี้ดี
แม่นว่าเอกลักษณ์เสื้อผ้าห่มกายาเครื่องเฮแตงพ่อแม่นอตำป่าไม้พื้นสิ้นแผ่ตุ้มถึงแผ่ลาย
โอ้
แม่นว่ามรดกคาลำเจ้าอีสานได้สืบต่อพ่อแม่เอ๋ยลำห้อยพอแต่กี้ให้หลานน้อยได้คอยเห็น
พร็อพเขาก็เก๋ เอ อ เอาโพกหัวบ้างพันคอบ้าง คล้องคอบ้าง เฮ้ย แม้แต่แอบกลืนกับฉากไปหน่อยเนาะ
แม่นว่าเป็นมูลมังเดิมด่าเขาบรรพชนของเอา
ฉากถ้าสว่างกว่านี้หน่อยจะดี
เพิ่นได้แปลงสร้างก่อ
น้ำเงินทั้งหลังอะ
พ่อให้ลูกหลานน้อพ่อให้ลูกหลานน้อยได้สืบไปให้เจริญกว่าแต่ลัง
เสื้อนักแสดงแอบกลืนเลย เฮ้ยนักแสดงชายลายฟ้อนเก๋ แต่ว่ามือถ่ายกล้องนี่สั่นจังเลย
แม่นว่าแก้มใหม่ๆพี่น้องไทยเฮาเอ
แม้แต่เวทีนี่นะ
้ย
พื้นที่การศึกษาที่จัดเนี่ยทำไมขี้เหนียวไวนิลจังเลย ขอบนั่งร้านใหญ่ขนาดนั้นไวนิลอยู่แค่นั้นเอง เออ เฮ้ย เออ โอ้โห โอ้ นักแสดงชายฟ้อนสตรอง แต่ลายไม่เท่ากัน โอ้โห มีความเป็นสายป่า มีความเป็นมมสค่ะ บอกเลย ผู้ชายปัง ชุดเป็นภูไทยเหรอคะ อ๋อ ผ้าลายตาหม่อง อ๋อ โอ้ผู้ชายเขาสตรอง เอาละเกี่ยวพาราสีละ แต่เราจะบอกอยู่อย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะคนที่ทำ choreograph เนี้ยเวทีเนี้ย จะมีกรอบในการตัดสินแบบ ค่อนข้างเป็นกรอบหน่อยอ่ะ <laughs> ไม่รู้นะอันนี้ Krujeep พูดได้มา เพราะฉะนั้นถ้าจะทำโชว์ไปประกวดเวทีที่เป็นศิลปหัตถกรรม พร้อมเพรียงต้องมาอันดับหนึ่ง ถ้าเซตที่รำพร้อมๆกันต้องมีอะไรประมาณนี้ บางทีสายป่ามามัน คุณเข้าใจปะเหมือนเอามิสแกรนด์ไปประกวด เอ็ม ยู เอ็ม ยู ไปประกวดมิสแกรนด์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ว่าเนาะ อันนี้ Krujeep ขออนุญาตวิจารณ์อุ้ยกราบสวัสดีแม่เล็กค่ะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณต้องเข้าใจอะ ว่าเวทีศิลปหัตถกรรม คณะกรรมการก็จะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านนาฏยศิลป์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมคลุคลุปุติมุกทั้งนะปุติมุกทั้งโมปุติมุกทั้งอิติปิโสนะโมพุทธายะลุปฏิมาสังอังคุ
ที่เป็นแบบ สร้างสรรค์ ในรูปแบบ กรอบมีกรอบนิดนึง
สังฆามุกยปะว่าด้วยพุทธังล้อมธัมมังล้อมสังฆังล้อมพุทธังกันธัมมังกันสังฆังกัน
ใช่ใช่อ่ะโอเคดรีมถูกต้อง Krujeep ไม่อ่านคอมเมนต์ดรีมแต่ Krujeep เห็นด้วยกับคอมเมนต์ดรีม
กันด้วยนะนะโมพุทธายะอสังวิสโรภูสังภูภะอสังวิสโรภูสังภูภะอสังวิสโรภูสังภูภะ
ใช่สายป่า เข้าใจใช่ไหมโอเค แต่ Krujeep จึ้งลายนะลายฟ้อนชาย strong และ Krujeep ชอบ เนี่ยดูดิมันมี impact มากอ่ะโอ้ มา เฮ้ยนักเล่นน้ำมาวะเนี่ย <laughs> เออแล้วผู้ชายดูแล้วต้องหน้าตาดีๆหลายคนด้วยนะ สุภลักษณ์ทรงเครื่องใจเย็นนะ เข้าใจค่ะ Krujeep เวทอืม อ่ะโอเคนะโอ้ท่าเมื่อกี้เลิศ ฉันปลายตามองดูอยู่แต่ก็อ่านคอมเมนต์ไปด้วย เลิศ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปทำโชว์แบบสายป่ามี improvisation เยอะๆมีแบบ เป็น dramatic เยอะๆไม่ได้ ต้องเน้นสวยงามพร้อมเพรียงนะเวทีศิลปหัตถกรรมเนี่ย บอกเลย <laughs> อันนี้เราไม่ได้ จะมาดูแคลนงานป่าหรือจะมาดูแคลนเวทีนี้นะไม่ใช่นะ นี่คือความจริงโอ้ออกมาเซตนี้สวยน่ารักโอ้ยผ้าถุงสวยชุด total look โดยรวม ของนักแสดงน่ารัก เสื้อผ้าเก๋ ผู้หญิงเปลี่ยนชุดหนึ่ง ปล่อยของแล้วเนาะ ฉันก็ชอบ คุณเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้น Krujeep ก็เลยตั้งข้อสังเกตไว้ถ้าจะส่งโชว์ประกวดเวที ของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของหลวงอะ คุณต้องดูกรอบดูเกณฑ์ให้ดี คุณต้องดูด้วยใครเป็นกรรมการ ถูกไหม มาลำย่อๆสายปาก มันก็จะได้ อีกเวทีหนึ่ง อย่านะใครอย่าตัดคลิปคุณจะไปนะคุณจะไม่ได้ดูแคลนใครเลยนะ แค่อธิบายว่า nature ธรรมชาติของแต่ละเวทีกรอบเกณฑ์การตัดสินของแต่ละเวที มีความแตกต่างกันต้องวิเคราะห์ให้ขาดใครที่วิเคราะห์ขาดเหมือนหอโหวตอะถามว่าเพชรพลันชัยได้ ก็ถือว่าวิเคราะห์ขาดใครมาเป็นกรรมการล่ะ ทำโชว์เสิร์ฟกรรมการให้เขาอินกับงานอ๋อซีนนี้เปิดมาเป็นตีกงตีกลองเออ พรุ่งนี้มีมาม่าแน่ <laughs> อย่านะไม่ได้ดูแคลนกันเลยนะกราบสวัสดีแม่เล็กกราบสวัสดีคุณครูกรรมการทั้งหลายนะคะ เออ ลิงก์ส่งลิงก์มาด้วยจะดีมากเลิศ เออผู้ชายถอดเสื้อหนึ่งใช่ เฮ้ย ดีโอซีนี้ดีหันกลองด้านข้างแล้วตีจากด้านข้าง จะได้มีหลายมุมหลายเออดี เมื่อกี้เพลงดังไปเปล่าไม่รู้ แม้แต่การยกกลองออกมาตั้งอย่างนี้มันดูซื่อๆไปหน่อยนะจิบจ้อย เออ โพสต์นี้ดี มีเลเวล มี depth มีตื้นลึกมีสูงต่ำมี อะไรอย่างเงี้ย เออคนซ้ายนี่คือคือใคร ออกช่างถ่ายรูป <laughs> เฮ้ยอะ แต่เอาตามตรงนะถ้าวิจารณ์ควบคู่กับโชว์เมื่อกี้ โชว์เมื่อกี้มันเห็น Product ชัดกว่ามันเห็นเรื่องที่จะสื่อสารชัดกว่านี้พูดตามตรงนะมันมีในเรื่องของ Product มันมีในเรื่องของวิถีชีวิต ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากว่าจะออกมาเป็น Product แบบนั้นน่ะ ซึ่งมันก็เป็นกลวิธีในการทำโชว์แบบกรอบเวทีนี้อ่ะ มันก็เลยแบบ ได้ไปไง อันนี้ โอเค กลอง แล้วไงต่อต้องแบบ เออ เออ อะไรเงี้ย เรียนสามารถทำด้วยนะครับอ่ะอีแปะอ่ะขออีแปะ อาโพสจบจึงเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับการแสดงที่มีชื่อชุดว่าเสียงตุ้มของโรงเรียนเลิงนกทาโดยช่อง <coughs> สำลักอะไรก่อนเนี่ย เอาใหม่คัดคัดคัดโอเคครับเป็นกำลังใจให้กับการแสดงที่มีชื่อชุดว่าเสียงตุ้มนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์โดยโรงเรียนเลิงนกทาครับซึ่งโพสต์ไว้โดยช่องคีตะอีสานจ้าเอ้ยฉันสำลักอะไรอะเมื่อกี้อะ ฉัน stop ก่อน